สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิเช้าบ่ายเป็นแนวทางของวันอังคารวันที่สิบสี่เดือนหนึ่งมกราคมจ้าสองห้าหกแปดจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะวันจันทร์วันที่สิบสามนิเคอิรอบปกติของเฮาปิดไปเนาะ สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาจากวันที่สิบ รอบเช้าหนึ่งกับศูนย์ วิ่งรูดจ้าสามตัวบนคือ หนึ่งเจ็ดหกล่างสามสามเด่นหนึ่งรูดหนึ่งของเฮารอบเช้ามาลักลอยเนาะหนึ่งเจ็ดมาตรงๆอยู่ลักลอยลักสิบโอ้โหพิษตำแหน่ง สำหรับรอบบ่ายจ้ะสี่กับเก้าวิ่งรูดจะพ้นคือศูนย์สี่ศูนย์อ่าสี่ศูนย์นี่บอกให้ระวังคู่เด่นไว้อยู่เนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้มา ตามหรือบ่เนาะจ้ะเด่นศูนย์ศูนย์ของเฮาอยู่เช้ามาออกบ่ายทั้งหลักร้อยละกะ หลักหน่วยเลยเนาะบนจ้ะสำหรับสี่ศูนย์นี่คือมาคู่เด่นเลยสี่ศูนย์รอบบ่ายกับบริจับหายเนาะจ้ะคู่เด่นโอ้โหสำหรับรอบเช้ากับบริจับหายเนาะศูนย์สี่สี่ศูนย์มาสักคู่เด่นเลยเข้าเด่นสี่วิรุธสี่จ้ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดตามคู่เด่นก็ถือว่าปังตรงๆเลยเนาะ สำหรับคู่เด่นของเฮาจ้ะอ่าไซวิ่งไซดูไทยยิบจับสีไปวิ่งไปดูกันได้บนตรงๆสี่ศูนย์ล่างหกเก้าหกเก้ากับพลาดไปจะจับให้แต่สี่หกหกเก้าเก้าหกแล้วกับบริจับให้เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาจะสำหรับรอบบ่ายของเฮาเด่นวิ่งรูดสองตัวมาครบบนล่างแต่จับคู่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะไซวิ่งมาไซวิ่งเนาะจ้ะ อันนี้คือผลนิเคอิของวันที่สิบที่ผ่านมาจะตามนี้เลย สายวิ่งสายหลุดคือรอดสำหรับนิเคอิ วี ไอ พี ของวันที่สิบสามแอดจอยลงแทน นิเคอิรอบปกติเนาะ สำหรับรอบเช้าให้สามกับสองผลคือเจ็ดหกแปดอ่าเจ็ดหกเจ็ดล่างหกหาโอ้โหหกบนหกล่างกันเลยทีเดียวสำหรับรอบเช้า แนวทางค่อนข้างสลับเราจะอยู่เสาอยู่บ่ายอยู่บ่ายมาออกเช้าเต็มเต็มเลยเด่นหกวิ่งดุดหกเด่นหาวิ่งดุดหา หาหกจ้ะ หาหกหกหาล่างสำหรับบนคือ หกเจ็ดตรงตรงโอ้โห อ่าส่วนรอบบ่ายจะหกกับห้าพ้นจะเจ็ดศูนย์สอง เด่นสองดุดสองของเราจะอยู่เช้ามาออกบ่ายอีก ล่างหาสี่สำหรับหาสี่จะผูพลาดไปเนาะนี่วีเขาเด่นหาวิรุธหารอบบ่ายมันจะใส่วิ่งใส่ดูของเขาใส่ยิบจับหาไปวิ่งไปดูกันถือว่า ได้หลังเนาะสำหรับนิเคอิ วี ไอ พี วันที่สิบสามจ้าอ่าผลก็คือตามนี้เลยสรุปให้เนาะ มาตามกันต่อกับแนวทางนิเคอิรอบสรอบบ่าย วันที่สิบสี่จ้านิเคอิรอบปกติของเฮาจ้า ปิดไปเสาร์อาทิตย์แถมวันจันทร์อีกวันหนึ่งอ่ะแนวทางมื้อนี้ลุ้นกันจะสิมาตามสูตรให้หรือบ่สีปังให้หรือบ่อันนี้ก็ รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจะได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในในการตัดสินใจนะจ๊ะถ้ามีตัวมักตัวชอบค่ะ คอยตามจ้ะ ตามต่อวันนี้ให้ไปที่เด่นเก้ากับ เก้ากับศูนย์วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า โอ้โห เลขค่อนข้างกระจายเด้อตัวประกบคู่มือนี่ จับคู่เด่นเก้าลูดเก้ามีตามนี้เลย สำหรับเด่นศูนย์วิรุธศูนย์จับคู่มี คู่เด่นศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกระเด็นอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้จับให้ เลขกระจายค่ะตัวประกบคู่ ศูนย์ถึงเก้ามีครบทุกตัว สำหรับรอบบ่ายจ้ะบ่ายวันนี้ให้ไปที่เด่นสี่และ ห้าวิ่งลูดจ้า จับคู่เด่นสี่วิ่งลูดสี่รอบบ่ายมี สี่สาม สำหรับเด่นหาวิ่งหาจับคู่มี เอาหา หาหนึ่งหรือว่าหาสามดีล่ะเนี่ย อ่าไอ้จอยเอาหาสามละกันจ้ะ สี่สามหาสามละกันเนาะ แป๊บนึงจ้ะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาเนาะจ้ะ รอบบ่ายห้าเน้นไปที่ห้าสามห้าศูนย์ละกันจ้ะ อยู่มุมสุดท้ายเลย สี่แปด สี่เก้า คู่เด่นเด้อจ้ะระวังคู่เด่นเด้อจ้ะถ้าบริจับให้เนาะ คู่เด่นนี่ก็มักมาดีดีบางเถื่อบางครั้ง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เก้าเจ็ดเก้าสาม สำหรับแนวทางนิเคอิรอบปกติของเราวันที่สิบสี่แนวทางก็คือตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้พิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะนิเคอิออกผลตามปกติเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นนี่วีก็ขอพักไว้ก่อนละกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเราเนาะถ้านิเคอิรอบปกติปิดไปหลายวันอันนี้อาจารย์ถึงสิได้ลงนิเคอิ วี ไอ พี ให้แทนเนาะจ้ะ อ่ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า